โอ้ยมีคนกางเต็นท์ไม่มีเพื่อนเว้ย นึกว่าจะไม่มีใครยักษ์ปาร์คครับนี่ ทางซ้ายมือเลยครับ นึกว่าจะติดโควิดซะ ทีแรกนึกว่าจะติดโควิดไม่มีคนมาด้วยเนี่ย ยักษ์ปาร์ค <laughs> มีที่กินมีที่เที่ยวนั่งกินนั่งเที่ยวแล้ว นึกว่าจะปิด ไม่ปิดครับ ที่นี่ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะเนี่ยตอนนั้นมามืดๆไม่เห็นอะไรเลย มืดไปหมด จอดนอนอยู่ทางจอดรถตะเกียเนี่ยฮะเดี๋ยวเรา หาที่จอดรถ นอนไว้ <laughs> จองริมเลแม่งเลย มีมุ้งมีมุ้ง
ใครจะมองสองเรายังไงก็ตามไม่ได้สำคัญอะไร
นี่ กินบ้าง อาหารจานเดียวมีไหม อะไรก็ได้จานหนึ่งกินคนเดียวอะกับข้าว ผัดกะเพราก็ได้จานหนึ่ง นึกว่าปิด <laughs> ทำไมอะ <laughs> มาจากสมุทรสาครวะ <laughs> ขับรถผ่านปาร์คครับ สถานที่ปลอดภัย แก้วมังกรไปหาหมดละ เฮ้ยตัวเองวันนี้จอดรถนอนในรถนะไม่มีเต็นท์ จอดรถริมแม่น้ำเลยนะ เนี่ย ค่าที่จอดกี่บาท
ก็150เหมือนเดิม
เท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนยุงเยอะป่ะถ้าไม่เยอะก็กลับ ดูยุงก่อน ช้อนตรงไหนตัวเองนี่ ก็ว่าเสียค่าที่จอดรถอยู่ประมาณ150 บาทเนี่ยเดี๋ยวว่าผมว่าจะไปนอนปั๊มว่ะ นั่งกินแม่งตรงเนี้ย <coughs> ดูเรือด้วย บรรยากาศได้ไว้ตรงนี้ นะฮะเนี่ย ไปนอนที่อื่นก็ได้ มาทำก็ได้คนที่ไม่ชอบทำอาหารนั่นนะ กินได้เลย นี่ตรงนี้ก็เป็นที่เขากางเต็นท์กันนะฮะรอบๆติดแม่น้ำบรรยากาศดีมากครับที่นี่ ยักษ์ปาร์คอยุธยาครับใครที่ไม่เคยมารีบมาเลยนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะปิดช่วงโควิดแล้วเนี่ยรีบมาก่อน นะฮะ สถานที่อย่างนี้จริงๆน่านั่งจิบเบียร์เย็นๆนะแต่ว่า เป็นกรดไหลย้อนซะแล้วอีห่าเครียดด้วย พอเครียดแล้วมันกรดไหลย้อน เดี๋ยว เมื่อคืนกินเบียร์ไป3 ขวด หากาวิสคอนไม่เจอต้องไปหาซื้ออีโนมาที่เซเว่น แล้วบางเซเว่นมันไม่มีกาวิสคอนขายเว้ย สดตายหาเมื่อคืน กรดไหลย้อนนี่ทรมานนะกรดมันจะขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาบน หน้าอกเลย แสบร้อนทรวงอกเลย ก็เลยต้องงดเบียร์ก่อนช่วงนี้ กะเพรา ไม่มีไข่ดาว40 บาทครับ <laughs> อาหารว่างไง อาหารว่าง เสียงจับเป็นไง
ห้องอาบน้ำเขา สะอาดดีครับเนี่ย อันนี้น่าจะครั้งก่อนไม่มีเลยว่ะ อืม สะอาดดี ห้องน้ำ
เดี๋ยวเราไปหานอนในปั๊มดีกว่า ไม่อยากเสียตังค์150เกรงใจเขา สายชิวเราเนี่ย สายชิวเรามันไม่ยอมเสียเงินอยู่แล้วอะนะฮะตะกี้กินข้าวไปเนี่ยก็ได้บรรยากาศนะ40 บาทผมว่าไม่แพงนะ ฮัลโหลครับว่า
คุยได้เปล่า
ได้ครับว่า
เออไอของพี่สายันน่ะ
อืม
อันนั้นน่ะยังไม่ต้องทำก็คือเลื่อนไปก่อน
อือฮึ มาลืน ตรวจมาแล้วไม่เป็นโควิดไม่ได้เป็นมีเลือดบวกว่ะเลือดบวก นี่ฮะชีวิตผู้จัดการ หลัง5 โมงก็ต้องทำงาน ผู้จัดการนี่ไม่ได้เป็นง่ายๆนะ เฮ้ยทำไมเชี่ยแม่งดึกแล้วเดี๋ยวต้องหา ที่